สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง Mawin Gamer กันอีกเช่นเคยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับทุกคน พวกเราในวันนี้จะมาต่อกัน อี พี สอง จาก Rainbow Friends อี พี หนึ่ง นะครับ อี พี หนึ่ง เราไม่ผ่านนะครับผมแต่ คลิปวันนี้มี challenge นะผม challenge challenge คือเรามีเราเราเราจะมีแค่โอกาสหนึ่งครั้งครับผมทุกคน แล้วมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นี่ครับผมเรามีเสื้อเป็น เนี่ยครับผมเรามีเสื้อเป็นของตัวเองแล้วนะครับ อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีคลิปหลังคลิปให้ดูนะครับผมอย่าลืมไปเข้ากลุ่มแล้วก็ไปซื้อเสื้อกันนะครับผม บ๊ายบายครับผมอย่าลืมไปซื้อกันนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย ของตัวเองแล้วแล้วผมอันนี้คือเสื้อช่องเรานะครับ เสื้อผมผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนทำนะครับคือเพื่อนผมทำให้ครับผมตบมือให้เพื่อนผมนะครับ โอเคครับผม ถ้าเกิด เอ้ยเปล่าครับผม เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา พวกเรามาเริ่มกันเลยไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็ตัดภาพมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลามาเริ่มกันเลยไป ไปกันต่อไปไปไป let's go let's go สู้ <coughs> เอ้า โอ้เพื่อนเจอเร็วจังเลยเพื่อนเพื่อนโคตรเร็วอ่ะ เจออย่างเร็ว เป็นอ้าวโอ้โหแม่งมนุษย์กล่องมะเนี่ยมนุษย์กล่องมนุษย์กล่อง จะจะอะไรขนาดนั้นเพื่อนเอ้ยเพื่อนก็แค่ตัวเล็กๆเนี่ย เก็บเลยแค่นี้ ก็ก็เก็บแค่นี้เพื่อนเนี่ยก็แค่เก็บเนี่ย ยากตรงไหนครับเพื่อนยากตรงไหนเนี่ยก็แค่เก็บเนี่ย เก็บอย่างเงี้ยเก็บไปตามทาง เจอแล้ว มีหลบแบบดิจิตอล แฮ่ๆไปอีกแล้วไปเลยจ้า ตอนเนี้ยผมเก็บหมดอะ ผมเก็บหมดแบบไม่สนลูกใคร มีเยอะเลยผมอะ เดี๋ยวเราไปหาชั้น น้ำกันนะผมชั้นใต้ชั้นน้ำ ฟังเสียงไว้ โอ้บั๊กเลยเพื่อนนะ โอ้โหเราได้มาหลายอะไรครับทุกคน ไปดูเนาะ ทุกคนดู เต็มคาราเบล นี่เก็บเจอแล้วเก็บมาแล้ว เอาละ ไปหากันต่อเลยเลยทุกคนมา Let's go let's go โอ้ตอนนี้ผมได้มาเยอะแล้วตั้งแปดอันทุกคนดูดิ ก็ต้องแปดนั่นน่ะ เฮ้ยเป็นไง ตกใจจ้าแม่จ๋า อุ้ย เก็บไปเลยจ้าใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วไปเลยจ้าเข้าตู้เข้าตู้เนี่ย เพื่อนขอบคุณมากเพื่อน E E Y Y ศูนย์เก้าเก้าเนี่ยเพื่อนขอบขอบขอบคุณมาก
Dez, you crazy, dog.
ที่ช่วยเรา ขอขอบคุณเพื่อนขอขอบคุณมาก ไปกันต่อไป Let's go ขอหมุนเลยจ้า อาจจะเอ๋อุ้ย แม่ตุ๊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 อ๋อ อุ้ยกลับแล้วนะคุณ ข้ามเลยครับข้าม ข้ามสิครับจะรออะไรข้ามสิครับจะรออะไร อ๋อผมลืมบอกครับผมคลิปนี้เราผมมีแค่หนึ่งโอกาสเท่านั้นผมตานี้ถ้าเกิดแพ้ ก็ภารกิจไม่สำเร็จนะผมแต่ถ้าเกิดชนะ ภารกิจสำเร็จนะครับผมทุกคนท้าทายมาเลยนะ ท้าทายขนาดนี้ต้องให้กำลังใจแล้วป้าครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์แล้วกดไลค์ นะครับผม เดี๋ยวละ โอ้ยครับ ได้มาแล้ว ชิวๆ ได้มาแล้ว เพื่อนเก็บเรือแล้วโอ้โหรัวๆแล้วกัน เก็บเลยจ้าเก็บรัวๆ ไปเข้าไป ไม่เข้าไป เก็บลงไปแล้ว สวยเลยสิครับได้เข้าไปละ ได้ได้เข้าไปแล้วเด้อ ได้แล้ว ปุ๊บเก็บไม่หมดลูกไข่ อืมเก็บได้แล้ว อืมนี่ อุ้ยอือหือทะลุไปเลยเหรอเนี่ยหิวหิวขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ย โอ้ยรอดรอดรอดสวย เอาเหลือแค่สองคนเหรอเหรอเนี่ยโคตรเร็วเลย ชัดมาก ชัดมาก เดี๋ยวไม่มีแล้ว หลบก่อนเลยจ้า ใครที่หาเจอนะผมแวบแวบมาบอกผมด้วยนะ ได้สวย หรือเปล่า ไม่มี ไฟช็อต โอ้ โอ้ยเกินเกิน ไม่มี เพื่อน โอกาสเดียวเลยนะเพื่อนอย่าเพิ่งตายดีตายกันเร็วเกิน อยู่คนเดียว อุ้ยโอ้ยเล่นซ่อนแอบเหรอเล่นซ่อนแอบเล่นซ่อนแอบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคแล้วละ โอ้โหดักต่อหน้าต่อตา ดักต่อหน้าต่อตา เข้าไปได้ไหมเข้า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  เป็ดโต เฮ้ย ผมหิวขนาดขนาดนั้นเลยเลยนั่นอะ แอบไปแล้ว จะเห็นไหม เออไม่เห็นละดีมาก รอดจากจิวเฉียด มามามา อืมอย่างนี้ต้องโดน ไม่ต้องแอบกันเลยจ้า ไปเลยไปเลย เยี่ยม ดีเลย โอ้อีกแล้วเจอมันอีกแล้วเจออีกแล้ว แอบ แน่ อย่างเนียนอะ เจออีกแล้ว โอ้ยโดนดักสองทางเข้าตู้ดีกว่าเข้าตู้เข้าตู้จ้าเข้าตู้ วิ่งยังไม่เห็น ผมไม่ไหวอะทุกคน แบกไม่ไหวอ่ะ จริงๆเจอแล้ว เพื่อทุกคนผมทำได้ อ่ะไม่เจอแล้ว มันหายไปไหนหมด โอเคเดี๋ยวเก็บแล้ว อยู่ตรงนี้หรือเปล่าไงว่าแล้วต้องอยู่ตรงนี้ว่าแล้ว ตอนนั้นมันบมบมหาเจออยู่ มันเหลือสองมันหายไปไหนแล้ววะ โอ้เกือบ อีตูเบเบ เจอแล้ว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 อยู่ตรงไหนเจอแล้วอู้โดนดักสองทางเป็นไงล่ะเป็นไงอย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวจะจอแจ๊ไปแทมันมากไปโอ้โดนดักสองทางเป็นไงล่ะโคตรจีเนียสอะเป็นไงทุกคนโอ้โหตอนนี้ขอจุกกันเลยจ้าจุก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 ไปแล้วจ้าจุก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 ตอนนี้อยากเก็บของแล้วทุกคนจุก จุกไปก่อนนะคะทุกคน จุกไปก่อนจุกไปก่อนจุกจุกจุกโอเครอดแหละรอดรอดสวยสวยสวย รอดแล้วก็ใส่เลยจ้าทุกคนเหลือสองอันแล้วทุกคนสองอันละ เอาไปใส่เลยครับ โอ้โหมันมันโดนดักอีกแล้ว โดนดักอีกแล้วจ้า แล้วใช่ไหม สวย เจออีกแล้วโดนดัก ไปเลยไปไปไป ใส่ของไปไปเลยไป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  สวย เยเซอร์ไปแล้วจ้าเรียบร้อยชนะ เก็บซะ เก็บ เก็บ แบกคนเดียว โอ้โห เจออีกแล้วจุกก่อนจุกจุก จุกไปเข้าห้องน้ำดีกว่า เดี๋ยว หนีไปไหน อืมชัดมาก โอ้ ฉิวเฉียดแล้วผม อือหือตอนนี้ผมอยู่คนเดียวมากเลย ไม่มีทางเลือกละสวยแล้ว จุกเอววิ่งจุกเอววิ่ง จุกก่อนจ้าจุกจุกจุก นอนแล้ว ไปแล้วไปแล้วใช่ไหม ไปย่องย่อง มันไม่เห็นหรอก ค่อยๆค่อยๆครับผมทุกคนค่อยๆค่อยๆมันมันไม่เห็นแล้วหรอก ขอไปตรงนี้นะจ๊ะขอไปตรงนี้นะอย่ามาใกล้นะอย่าอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ โอ้เอ้า เอ้า ทุกคนผมตาย ผมไม่เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม คือผมไม่ได้ตั้งใจตายนะ ผมไม่เห็นผมผมเห็นช่องแล้วผมจะเดินไป แต่มาโดนได้ไงอะทุกคนช่วยพิมพ์ในในคอมเมนต์หน่อยนะอันนี้อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจตายนะ ผมจะลอดช่องใช่ไหมแล้วมันไม่ได้อะทุกคนไม่เป็นไรทุกคน คลิปต่อไปเดี๋ยวจะมีสนุกนะครับผมทุกคนไม่เป็นไรนะครับสำหรับวันนี้ mission fail ครับผมแต่ไม่ต้องคิดมากนะครับ เพราะเราเพื่อสร้างความบันเทิงนะครับผมไม่ต้องคิดมากนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ